ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ เช้านี้เรามาศึกษาเรื่องทุเรียนกันดี ดีไหมครับ คือผมนี่เป็นคนที่ ชอบปลูกไม้ทุกอย่างนะครับ แต่ตอนนี้ เมื่อ แปลงของเรามันยังไม่สมบูรณ์เต็มที่นะครับ เพราะว่าผมเริ่มทำ เมื่อปี หกสิบ นะครับ ทุเรียนต้นนี้นี่ ผมนำมาปลูกเมื่อเดือนสิงหานะครับ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ผมนำมา สองต้นนะครับ ต้นนี้คือต้นแรกนะครับ จากการจากการซื้อมาต้นละหกร้อยบาทนะครับ ผมนำมาปลูกแล้วก็ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับ แต่ที่ ที่ผมใส่ก็คือ น้ำนะครับ น้ำ น้ำที่ที่ผมเอาออกจาก การล้างบ่อกบบ่อกบนี่นะครับนี่ ล้างล้างทีไรผมก็นำ นำน้ำจากบ่อกบนี่แหละครับ มารด นะครับ ผมก็สังเกตดูว่า รอบๆโคนต้นทุเรียนนี้ จะไม่มีหญ้าขึ้นนะครับหญ้าไม่ขึ้นเลย ผมคิดว่า ผมคิดว่า น้ำจาก ขี้กบหรือบ่อกบเนี่ยมันน่าจะเค็มนะครับเค็มมากแล้วก็ทำให้หญ้าตายหมด แต่ทุเรียนเขากลับแตกยอดนะครับ นะครับ เขาแตกยอดถือว่าก็คิดว่านะครับในความคิดว่าเพราะว่าเราไม่ได้เข้าห้องแลบ หรือวิ จงวิจัยอะไรนะครับ ยอดของเขานี่ก็จะแตกขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ ความสูงของผมก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าตอนนี้เขาก็ สูงกว่าผมแล้วนะครับจากพื้นขึ้นมา อ่านี่ครับนี่คือต้นที่แรกนะครับนี่ก็ต้นไอ้ อะไรก็หรือผักอะไรไม่รู้ผมก็เอามาเสียบนะครับ เก็บกินลาบกินกับลาบนะครับ ต้นที่สองนะครับนี่เอามาสองต้นนะครับ ต้นที่สองนี่เขาก็ เขาก็แตกแตกยอดดีมากนะครับ นี่ครับ แตกยอดนะครับ ยอดเขานี่ก็สวยงามนะครับ ก็ ก็ปล่อยน้ำออกจากบ่อกบเช่นกันนะครับเพราะว่าผม ผมจะเลี้ยงกบเป็นความสุขอย่างหนึ่งนะครับที่ผมได้เลี้ยงกบ ในการที่ผมศึกษาก็คือ ที่ที่เลี้ยงนี่ก็ ทำโครงการแรกๆก็คือทำปล่อยกบลงสู่นานะครับ ปล่อยปลาลงแปลงข้าวก้าวตามรอยพระบาท เดินตามศาสตร์พระราชานะครับสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับ ก็เลยกบปล่อยลงไปแล้วเขาก็ออกลูกออสนะครับก็เลยจับมา อนุบาลนะครับเขาก็โตดีก็เลยได้เลี้ยงมาเรื่อยๆนะครับในส่วนนี้นะครับ นี่นะครับก็นำเรียนเพื่อนๆโคกหนองนาของเรานะครับ ว่า สิ่งที่ผมคาดคิดนะครับ ที่ว่าน้ำขี้กบนี่ มาลดต้นทุเรียนนี่ มันสวยงามนะครับมันโตขึ้นได้นี่มันจะเป็นเหตุผลใดก็ไม่รู้นะครับแต่เราก็ แชร์ แชร์ในการทดลองของเรานะครับ เพื่อให้สมาชิก ที่ยังต้องการอยากปลูกทุเรียนนะครับ ที่อำเภอเมืองบูรนะครับไม่มีใครปลูกทุเรียน โตนะครับ ส่วนมากโตปีเดียวก็ตายนะครับตอนนี้กำลัง ผมกำลังเอามาศึกษาดูนะครับครับเช้านี้ก็สวัสดีทุกท่าน เพียงแค่นี้นะครับครับสวัสดีครับ